กรรมการวัดป่าโยธาประสิทธิ์
เริ่มแห่เทียนแล้วนะคะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ โรงเรียนบ้านหนองเต่า
อันนี้เป็นการประกวด
กองกำลังสุรนารีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุรินทร์
ขบวนแห่เทียนนะคะ
และบิ๊กซีสุรินทร์ค่ะ
ค่ะซึ่งขบวนที่กำลังผ่านไปนั้นนะคะก็เป็นขบวนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะและตามด้วยขบวนธงชาติจากกองกำลังสุรนารีนะคะจำนวน สี่สิบ นายด้วยกันค่ะ
ครับซึ่งในส่วนของที่อยู่เบื้องหน้าของกระผมนี้นะครับก็คือนำขบวนด้วย วงดนตรีการตรึมพื้นบ้านนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นะครับสุรินทร์โดยมาในรูปแบบของรูปแบบการแต่งกายแบบชาวไทยเชื้อสายเขมรนะครับประกอบด้วยการแสดงพื้นบ้านนะครับในชุดเรื่องกันตรึมนะครับเรื่องกันตรึมนะครับผู้ถือป้ายนั้นจะสวมเสื้อนะครับผ้าไหมสีน้ำตาลทองนะครับและสวมผ้าจงกระเบนผูกผ้าขาวม้าและผู้ถือป้ายหญิงนั้นจะสวมผ้าโฮลนะครับต่ออีซิมประโบลและนะครับ
สุรินทร์นะคะนั่นก็คือช้างนั่นเองนะคะจากอดีตสู่ปัจจุบันลูกหลานชาวกุยก็ยังคงสืบทอดมรดกอันล้ำค่าจากบรรพบุรุษก็คือการครองช้าง
เล็กน่ารักกระทัดรัดมากเลยนะคะ
ถือว่าไปทำบุญนะคะไปถวายนะคะ
ครับ
เครื่องไทยธรรม
สิ่งที่ใช่เครื่องไทยธรรมนะคะที่เป็นประโยชน์สำหรับพระสงฆ์นะคะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา
ซึ่งก็อภินันทนาการโดยรถจากคณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็
รถน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมากเลยนะครับเป็นคณะอาจารย์นะครับแล้วก็ข้าราชการบุคลากรนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ
ค่ะ คันแรกนี้ก็จะเป็น คณะเกษตรศาสตร์และเทคโนโลยีคันที่สองก็จะเป็นคณะเทคโนโลยีการจัดการคัน
ครับ
ค่ะและ
ที่สามก็จะเป็น
ถือ
สำนักงานวิทยาเขตสุรินทร์ด้วยนะคะ
ใช่
ครับนะครับ
ค่ะ
ครับในมือนั้นถือเครื่องไทยธรรมนะครับไทยธรรมนะครับที่จะเข้าไปในส่วนของทำบุญในช่วงของประเพณีแห่เทียนพรรษานะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็การแต่งกายนะคะ ทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ในรถนะคะ ก็แต่งกายด้วยชุดผ้าไหมสุรินทร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
สุรินทร์ อ่า ใช่แล้วครับเอกลักษณ์อีกแล้วครับยังไงก็ต้องมีผ้าโฮล
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือเอกลักษณ์ของสุรินทร์นะครับแล้วก็หลากหลายลวดลายนะครับไม่ใช่มีแค่โฮลอย่างเดียวนะครับลวดลายอื่นก็สวยสดงดงามไม่แพ้กันนะครับ
ใช่ค่ะ
ใจเทิดไท้องค์ราชา
ต่อไปนะคะตามด้วยขบวนที่สองวัดเทพสุรินทร์วัดคุ้มเหนือนะคะ
ค่ะวัดเทพสุรินทร์นะคะขบวนที่สองนะคะ หน่วยงานที่สนับสนุนนะคะได้แก่กรรมการวัดเทพสุรินทร์โรงเรียนเทศบาลสามโรงเรียนวานิชนุกูลชุมชนเกาะลอยชุมชนหน้าสถานีรถไฟ ชุมชนทุ่งโพ ชุมชนปัทมานนท์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสุรินทร์โรงพยาบาลสุรินทร์รวมแพทย์ เพชรเกษมพลาซ่าสุรินทร์พลาซ่าโรงแรมมาติน่าธกสปัทมานนท์บริษัทฮอนด้าชีวาดุลคลินิก บริษัทคูย่ำงวดบริษัทน้ำดื่มริเช่แขวงทางหลวงบริษัทสยามนิสสันสุรินทร์บริษัทโตโยต้าสุรินทร์ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์และเจ๊ฮวยเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
ค่ะซึ่งผู้ออกแบบต้นเทียนของขบวนนี้นะคะก็คือพระครูศรีปริยัติสาธรรองเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดเทพสุรินทร์ค่ะ
ครับในส่วนของรูปแบบของการแต่งกายนะครับ ก็คือธีมของคุ้มวัดเทพสุรินทร์ของเรานั้นก็คือธีมชาวสวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ชาวกุยนะคะ
หรือชาวกุยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นชนชาติที่มีมานมนานเลยนะครับทราบว่าคุณพี่เจษก็เป็น
เป็นชาติพันธุ์กุยเช่นกันนะคะ
เชื้อชาติกุยนะครับน่ารักมากๆเลยสามารถพูดได้ด้วยใช่ไหมครับเมื่อกี้ต้อนรับเป็นภาษากุย
ค่ะ พูดได้วาบืนค่ะ วาบืนเอ่อต้อนรับขอบนะที่จอคิวงานไงแนเดอร์
โอ้
วีเข้าพรรษาผู้ให้กับจริงจากวาบุญนังกันเนี่ยเนาะไงแนกับแต่งกติกุยแต่งตัวสะอาดสะอาดอ่าค่ะ
น่ารักมากๆเลยครับขอบคุณพี่แจ๊ดมากครับนั่นก็เป็นนะครับภาษานะครับภาษาพูดของชาวสุรินทร์ของเรานะครับนับว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับที่สุรินทร์ของเรานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับสามัคคีกันสามชนชาตินะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เบื้องหน้าครับ
ค่ะเบื้องหน้าของเราในขณะนี้นะคะขบวนที่เคลื่อนผ่านนะคะของคุ้มวัดเทพสุรินทร์นะคะก็อีกครั้งนะคะสำหรับวงโยธวาทิตของโรงเรียนเทศบาลสามเทศบาลอนุสรณ์นะคะ
ค่ะ วันนี้น้องๆวงโยธวาทิตนี้ทำหน้าที่กันเต็มที่เลยนะคะทั้งเปิดขบวนแล้วก็มาร่วมในขบวนของคุ้มวัดที่สองก็คือวัดเทพสุรินทร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ การแกะสลักต้นเทียนของคุ้มวัดนี้นะคะจะเป็นต้นเทียนทรงกลมค่ะ แล้วก็เป็นลายกระหนกนะคะสำหรับลายไทย เป็นต้นเทียนที่เริ่มต้นโคนต้นเทียนโดยมีพระแม่ธรณีสยายผมแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนานะคะแล้วก็มีพญานาคพ่นน้ำเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองด้านบนสุดของลายกระหนกก็เป็นพระพุทธปาง
พื้นบ้านของสุรินทร์เข้าไปผสมผสานด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เห็นเขามีการแชร์กันนะคะในไลน์เขาบอกว่า คนอีกซีกโลกหนึ่งเนี่ยเขาชอบเพลงกันตรึมของบ้านเรามากเขาบอกว่ามันเป็นดนตรีที่ปลุกวิญญาณแห่งความสนุกสนาน
ครับ มากเลยใช่ไหมฮะ น่าจะจริงครับเพราะตอนนี้ผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว นะครับ
ว่ารถไฟเต็มที่เลยค่ะว่ารถไฟเต็มที่เลย
เต็มที่เลยใช่ไหมฮะอ่านะครับเบื้องหน้าของเรานะครับนักแสดงเรือมนารีสิงสารสู่ตำนานซอกันตรึมนะครับผู้แสดงนะครับในชุดแรกน่าจะหมายถึง ชนชาติชาวกุยนะครับสวมเสื้อสีดำแล้วก็สวมผ้านุ่งยาวสีดำสวมสบายสีแดงนะครับและ มีการใช้ป้ายมงคลสีขาวผูกที่ศีรษะนะครับ
ค่ะ
สำหรับในชนเผ่าที่สองนะครับก็คือน่าจะหมายถึงนะครับชนเผ่าชาวเขมรนะครับนั่นก็คือสวมเสื้อแขนกระบอกสีเหลืองนะครับคอตั้งแล้วก็สวมสบายผ้าโฮลนะครับ
ค่ะ
ผ้าโฮลสวมผ้าถุงลายมัดหมี่ทับดอกไม้สีแดงนะครับ
โอ้โหดอกไม้สีแดงนี่ทำให้น้องๆดู หวานขึ้นเลย น้องๆนางรำยิ้มด้วยนะคะรำด้วยยิ้มด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ
จะได้ยิ่งสวยมากขึ้นนะคะ
อ่า ครับก็เป็นการแสดงรำที่มีความพร้อมเพรียงงดงามนะครับก็ใช้รูปแบบความพร้อมเพรียงกันเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญให้ความสนุกสนานครื้นครึกครื้นมากเลย
ใช้ ถูกต้องครับ ถ้าดูจากกระบวนท่าก็คือจะจะจะมีลักษณะการใช้ท่าสูงนะครับแล้วก็มีการใช้ท่ากว้างนะครับซึ่งเป็นคุณลักษณะของการประดิษฐ์ท่ารำแห่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็ชอบไอเดียของคณะกรรมการปีนี้มากเลย เพราะว่าพอรำไม่มีการถอยหลังเนี่ยขบวนดู smooth มาก
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆแล้วดูเป็น
จะไหลไปเรื่อย
เป็นคลื่นที่สวยงาม
ใช่แล้ว
มองไปจากเวทีนี้งดงามมากๆเลยนะคะ
ครับก็ตามมาด้วยรถกระบวนแห่นะครับก็จะประกอบด้วยวงดนตรีเพลงกันตรึมนะครับเพลงกันตรึม
ค่ะ
นะครับแบบประยุกต์นะครับ
กันตรึมนี่อยู่ในสายเลือดของคนสุรินทร์เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะตั้งใจฟังหรือไม่ตั้งใจฟัง
ใช่ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของเรานะคะ
เสียงซอมาเมื่อไหร่ก็คือลุกนะฮะ
โอ้โห
เป็นเอกลักษณ์ครับเป็นเอกลักษณ์ของชาวสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ค่ะหลังจากความสนุกสนานครึกครื้นของรำกันตรึมแล้วนะคะขบวนที่ตามมานะคะก็คือขบวนอาสาหบูชานะคะ
เครื่องไทยธรรมนะคะ
นำพาเครื่องไทยธรรมนั่นเอง
โอ้โหยุคนี้ไม่พูดถึงโควิดไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เอ่อสุรินทร์ รู้ภัยโควิดพิชิตไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ทุกคนก็เลยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะสำหรับปีนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีการจัดงานนะคะแต่เราก็ยังต้องให้ความระมัดระวังนะคะในเรื่องของการป้องกันโควิดด้วยนะคะ
ค่ะ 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 แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยดีมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ เรียกว่าให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะขอชื่นชมนะคะพี่น้องชาวสุรินทร์ของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าเรายังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ พิธีกรที่ไม่ไม่สวมใส่โควิดนี้เพราะแบบติดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็หลายๆท่านนะครับตอนนี้ก็เต็มที่นะครับเต็มที่ในส่วนของการกระบวนแห่นะครับแล้วก็เท่าที่อยู่ที่เบื้องหน้าผมนะครับก็คือ นะครับก็คือในส่วนของหน้ากากนะครับทุกท่านยังสวมอยู่แสดงว่าท่านยังยังระมัดระวังนะครับในส่วนของการ ระวังโรคนะครับในสถานการณ์นี้กันอยู่นะครับ ทำไมเรา
มันเป็นธรรมชาติของคนนะพอถ่ายรูปจะเงียบโดยอัตโนมัติ
ใช่ครับทำไมเราต้องหยุด ผมกำลังจะถามคุณพี่แจ๊คนี่ครับแล้วผมต้องหยุดครับ ขอไปฮะนะครับเราก็จะอยู่ในบรรยากาศ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรูปไม่สวย
เราจะพยายามให้บรรยากาศมีความสุขที่สุดนะครับก็คือนะครับในส่วนของเบื้องหน้าเราจะเห็นว่าถือเครื่องไทยธรรมนะครับ
ไทยธรรมนะคะ
นะครับ
ในช่วงเข้าพรรษานะคะเราก็จะนิยมไปทำบุญตักบาตรที่วัดกันนะคะแล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรมนะคะ
นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณสื่อมวลชนจากทุกๆสำนักเลยนะคะทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับการจัดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษาของจังหวัดสุรินทร์ของเราในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นตักบาตรบนหลังช้างหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงทางด้านของ เอ่อช่องห้าใช่ไหมคะที่มาทำข่าวมาสัมภาษณ์นะคะแล้วก็
ครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับในเบื้องหน้าของเรานี้ก็คือขบวนสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่พระแม่งามประคำสวยร่ำรวยประสาทประกาศหวานพระสันหอมงามพระวัฒนธรรมนะครับคำขวัญจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ ร่วมขบวนก็จะแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายแบบชาวสุรินทร์นะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ที่มือนั้นจะถือขอช้างด้วยนะครับแล้วก็นุ่งผ้าจงกระเบนนะครับข้างเดียวนะครับจากนั้นก็มีการพาดสบายแบบชาวชาวกุยเลี้ยงช้างจับช้างผมเข้าใจถูกนะครับพี่แจ๊คนะครับชาวกุยเลี้ยงช้างจับช้างนะครับจะมีวิธีการพาดสบายมีความหมายไหมครับพี่แจ๊คมีความหมายไหมครับการพาดแบบนี้มีความหมายไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ เออไม่แต่การห่มเนี่ยมีความหมายแน่นอนเขาจะห่มกันแบบนี้นะคะแล้วก็ตะขอ
มีความหมายแน่นอนใช่ไหมครับ อ่านะครับเป็น ขอช้างใช่ไหมครับ
ด้วยนะคะตะขอช้างใช่
เป็นเอกลักษณ์มากเลยครับเพราะว่าผมเห็นทุกๆครั้งชาวกุยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยนะครับอย่างเบื้องหน้าของเราเนี่ยนะครับก็คือจะพาดสบายแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เวเวลาเวลาไปที่หมู่บ้านช้างเขาจะเรียกตัวว่ากุยอาจีน
กุยอาจีน
กุยอาเจียนหรือกุยอาจีนแล้วแต่สำเนียงนะคะเพราะว่าเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเป็นชาวกุยเลี้ยงช้างอาจีนก็หมายถึงช้างค่ะ
อ่า แล้วแต่สำเนียง เพราะว่าชาว เพราะว่าชาวกุยของเรามีหลายชุมชนมาใช่ไหมครับ
มีมีใช่ค่ะ
หลายท้องที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังทุกขบวนนะคะท่านใดที่ไม่ได้สวมใส่แมสในขบวนกรุณายิ้มด้วยนะคะเพราะว่าเวลาถ่ายภาพหรือว่าบันทึกวิดีโอไปเนี่ยเราจะได้เห็นความยิ้มแย้มแจ่มใสของชาวสุรินทร์ด้วยนั่นเองโอ้โห โรงเรียนเทศบาลสามนะคะหนุ่มๆสาวๆโรงเรียนเทศบาลสามนี้โบกมือมาแต่ไกล
เอาโบกมือหน่อยนะคร
สวยหล่อนะ
เลย
ับ
คะ
น่า
สวัสดีค
ส่งยิ้ม
รักมาก
ร
ด้วยนะค
เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ับ
ะ
โอ้
วันนี้แต่งมาแต่งชุดมาชุดกูนะคะ
ชุดกุยที่งดงามมากๆเลยค่ะ คณะกรรมการชุมชนวัดเทพสุรินทร์วัดคุ้มเหนือนะคะยิ้มหน่อยค่ะเฮ้โบกมือหน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้สวยสด
สดใสใช่ไหมครับไม่ร้อน
ใช่ใช่ใช่
งดงามเป็นอย่างยิ่ง
อ่า
เอ๊ะแถวสุดท้ายนั่นแหละ
เลยนะคะ
นะครับ
อาจารย์เปลี่ยนค่ะ
และคุ้มวัดที่สามนะคะเป็นคุ้มวัดบูรพารามพระอาราม
ค่ะ ไงคะอาจารย์คะ
ครับในส่วนของวัดบุรพารามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรตินั้นนะครับหัวข้อการแต่งกายนะครับหรือธีมก็คือจะมาในธีมชาวไทยลาวหรือไทยไทยอีสานครับผม
ค่ะ โดยที่ต้นเทียนของขบวนนี้นะคะชื่อต้นเทียนก็คือบัวบุรพาน้อมบูชาพระไตรรัตน์นะคะ
ค่ะซึ่ง
บัวก็หมายถึงดอกบัวนั่นเองนะคะ
ค่ะ สำหรับชุมชนสถานศึกษานะคะที่ให้การสนับสนุนวัดบูรพารามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรตินะคะประกอบไปด้วยกรรมการวัดบูรพารามวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ราช ชุมชนบูรพารามธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสุรินทร์เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์บริษัทค่ะ
ค่ะซึ่งขบวนแรกของวัดกลางสุรินทร์นะคะเป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนสิรินธรนะคะ พร้อมด้วยขบวนเทิดพระเกียรตินะคะ
ครับก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์นะครับในส่วนของวงโยธวาทิตขอไปครับวงโยธวาทิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้การแต่งกายของวงโยธวาทิตนะคะใช้รูปแบบของพื้นบ้านนะคะเป็น
จะเน้น
อ่า
เสื้อหม้อห้อมนะคะ
ผูกผ้าขาวม้าที่เอวนะครับยังคงเอกลักษณ์ของสุรินทร์ของเราไว้นะครับ
ใช่ ค่ะ ขบวนที่สี่คุ้มวัดกลางนะคะ
ขบวนที่สี่นะครับผู้ถือป้ายนะครับแต่งกายด้วย ผ้าผ้านุ่งไหมโฮลต่อตีนสิ้นประโบลนะครับแล้วก็สวมผ้าสบายสีโอโรสนะครับเป็นรูปแบบการประยุกต์ใช้แบบไทยนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ งดงามนะคะ
สวมเครื่องประดับทองนะครับติดดอกไม้นะครับที่ด้านหลังนะครับคุ้มวัดกลางโรงเรียนสิรินธรครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นใจน้องๆนะคะที่เป็นตัวแทนเพราะว่าจะต้องเดินไกลมากเลยนะคะ
ครับ
รองเท้าก็เป็นอุปสรรคในการสวมใส่ในการเดินไกลเหมือนกันในบางครั้ง
แต่ก็ไม่ย่อท้อนะคะเพื่อประเพณีของเรานะคะ
ค่ะ ใช่ใช่สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ
ครับสำหรับในเบื้องหน้าน่าจะเป็นขบวนนาฏศิลป์นะครับขบวนรำนะครับซึ่งคนรำ
เคลื่อนขบวนตาม
นา
ต้นนี้ให้ดูด้วยนะ
นี่นะคะ
อาปีน
คะ
ในส่วนของสวรรค์ทำดีก็ขึ้นสวรรค์
ค่ะและก็เป็นขบวนการแสดงนะคะประจำคุ้มวัด จุมพลสุทาวาสนะคะ
ค่ะ
นะครับคุ้มวัดจุมพลสุทาวาสนะครับมาในส่วนของการแสดงกันตรึมนะครับกันตรึมนะครับ
ค่ะ
ก็สวยสดงดงามนะครับสวมเสื้อสีขาวนะครับ ผู้แสดงชายสวมสรงไหม
ค่ะ
สรงไหมนะครับถึงจะเป็นสรงไหมแต่ก็มีลวดลายแบบสุรินทร์นะครับ
ใช่ก็ยัง
สีสันจะยังคงสีแบบสุรินทร์
ยังคง อัตลักษณ์สุรินทร์ไว้
ใช่ครับเป็นอัตลักษณ์
แล้วผ้าที่เอามาผูกเอวนี่ก็เก๋มากเลยนะคะ
ครับ
คนละสองสามผืนเลย
ใช่ครับนะครับแล้วก็ฝ่ายหญิงนั้นก็จะสวมผ้าไหมสุรินทร์ผ้าโฮลก็ยังคงมีปรากฏอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อติ้นต่อสิ้นนะครับต่อตีนสิ้นประโบลนะครับแล้วก็ฝ่ายชายมีการสวมผ้าขาวม้าพาดที่บ่านะครับแล้วก็สวมเครื่องประดับเงินนะครับตามความเหมาะสมฝ่ายหญิงสวมสบายนะครับพาดบ่า
สบายนี้ เป็นเป็นลายที่
ลวดลายที่ดูแปลกตานะคะ
ใช่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นบ่อยๆเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ สียังคงคุมโทนเอกลักษณ์นะครับคุมโทนเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ ประกอบการแสดง วงการบรรเลงดนตรีกันตรึม
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
สาวๆ
ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ
ทำจากรังไหมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตามทับดอกไม้